<laughs> สเปเหระแกงโฮแกงแค จากอาตมะตัวเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปะโยมเป็นประจำทุกวัน ในเวลาเดียวกันนี้ และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ เป็นเวลาสามสิบ นาทีโดยประมาณนะโดยประมาณ ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคน ที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอด คอยให้กำลังอกกำลังใจแก่ทุกเจ้า มาด้วยดี แต่ว่าก็มีพ่อออกแม่ออก ฉันดันเอาชื่อเพิ่นไปไว้นอกพวกเนี่ยอันนี้นั่งอยู่ในห้อง ขอสุมาเนิ่มได้ประกาศชื่อนะป่อออกแม่ออกเปิ้นมาทำบุญอายุได้แปดสิบสามปี เป็นกู้สามีภรรยา มากับลูกอีกสองคน ต้องขอขอบใจวันพุธจะปรากฏชื่อ <laughs> เออขอบใจนักๆหลายท่านหลายคนมากระทำบุญคล้ายวันเกิดเมื่อตะวานี้ อย่างใดก็ตามก่อนที่จะได้อู้ได้จาอย่างกันเฮามาไหว้พระสวดมนต์ ทำจิตให้เป็นสมาธิถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ว่าพร้อมๆกันเนื้อญาติโยมเน้อ <coughs> พุทโธเมนาโถ ขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ ขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อันประเสริฐของข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภะคะวาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหตุโสปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหตุสุปินังอาคันตัง สังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหตุสุปินังอาคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ วิปัสสิสานมัตโตจักขุมันตัสสะสิริมัตโต สิกิสปินมัตโตสัพพพุทธานุกัมปิโน เวสปุสสนมัตโตนะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตถุกกุสันตัสสะมารเสนปมติโน โกนาคมนัสสะนมัตถุพัมมนัสสะวุสีมัตโต กัสสปัสสะนมัตถุวิปมุตตัสสะสัพพทิอังคีรัสสะนมัตถุสักยปุตตัสสะสิริมัตโต โยอิมังธรรมเทเสสิสัพพทุขาปนุทนังเยจาปินิพุตาโลเก ยะถาพุตังวิปัสสิสุง เตชนะอภิสุนามหันตาวิทัสสารธา ยิตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิทัสสารทัง วิชาจรณะสัมปันนัง พุทธังวันทามะโคตมันติ ยะโตหังภคินิอริยยะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิจปานังชีวิตาวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกัปสสะ โพชังโคสติสังขโต ธัมมนังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเร สัมมาตุเปกโพสังฆาสัตเตเตสัพทักษิณามุนินาสัมมัทคาตาภาวิตาภาอุริกตาสังวัตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสัมมเยนะโท โมคลานันจักัสปังคิลเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตถเทสญิเตจะตังอภินันติตวาโรกามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเกลัญเยนะปิปิริโต จุนดาเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาธรังสัมโมติตวาจะอภาธาตัมหาพุทธาสิธานะโส เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ปะหินาเตจะอปทาตินนัมปิมะหิสินังมัคคะอัตถกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทาภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธัมมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตั้งจิตอธิษฐานขอถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาขอให้พระองค์จงทรงหายจากอาการพระประชวรการเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หาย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 ขอให้พระองค์มีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงดุจดั้งเดิมขอพระองค์จงทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานได้หนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไปขอถวายพระพรกรมอุตุเปิ้นประกาศบอกตักเตือนเน้อหลายจังหวัดจะมีพายุโซนร้อนจะมีฝนตกจะมีลมแรงนะเปิ้นเตือนไว้ตกถึงวันลมถึงวันต่างอำเภอต่างจังหวัดมันอาจจะมาถึงบ้านเฮาก็ได้เวลาใดก็บ่สามารถที่จะรู้ได้ก็ระมัดระวังไว้นะตะวานี้กลางวันอุณหภูมินี่สามสิบแปด สามสิบเก้าแต่ปัจจุบันประเดี๋ยวที่นั่งอยู่ที่นี่นะสิบเจ็ดองศาหนาวโลกเจ้านี่หนาวเฮ้ย นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันว่าเดี๋ยวนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตะวานี้ ฉันเจ้าแล้ว ตัวเจ้าตรงนี้ก็ปะกับญาติกับโยมที่เป็นมาทำบุญคล้ายวันเกิด แต่บอกตะกี้ว่าลืมบอกชื่อไปเพราะชื่อลืมไว้นอกเนี่ย ขอนะขออภัยเนอะ <laughs> ขอบใจขอบใจ อนุโมทนาต่อร้านลักษัตเชียงใหม่เนอะโยมแดงที่ส่งของมานะ ตุลุงได้ครับเรียบร้อย ไม่ลืมเนอะโยมแดงวันที่สามเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตุลุงมีปอยหลวงนะตานที่นอกว่าที่แปลงที่โยมแดงก็ร่วมกันนะ วิหารกาศลา หนึ่งหลังกุฏิสามห้องน้ำเจ็ดแปดเก้าห้องเนาะช่วยกันช่วยกันที่สามเมษา พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันอาทิตย์พอดี ญาติโยมทั้งหลาย กินข้าวตอนแล้ว แต่ว่านี้ก็ เออขอโทษกินข้าวง่ายแล้วก็ไปปุ่น ไปเจริญพุทธมนต์ ที่วัดสะดือเมือง นะหรือตุ้งนาเวียง ตุ้งนาเวียงนี้อย่างใดญาติโยม แต่ก่อนมันเป็นเวียงมโนนะ จะมีคือเหมือนกำแพงล้อมรอบ แต่บริเวณของมันนะกว้างขวาง กว้างขวางบ่ฮู้ที่ไหนเป็นขอบเขต ฝ่ายทางเหนือทางวันออกมันเนี่ยบ่ฮู้ที่ไหนเป็นขอบเป็นเขต แต่ว่าป้าน้องว่าตุ้งในเวียง มีหลวงพ่อมโนเป็นใหญ่เป็นโตอยู่นะ <laughs> ในสมัยนั้นเปิ้นมีอำนาจ แต่ว่านี่วัดที่หันนี่ครูบาเจ้า หมื่นคันธลโสเปิ้นเป็นผู้สร้าง แล้วก็ครูบาเจ้าญาณะ อดีตเจ้าวาดวัดหนองตองก็ไปร่วมสร้าง แล้วก็หลวงพ่อ พระครูสุคนรัตนคุณหรือครูบาจันแก้ว วัดคันธรสก็ไปสร้าง แล้วเปิ้นย้ายมาเนี่ย เปิ้นย้ายออกมา เมื่อ ต้นพุทธศักราชสองพันห้าร้อยละ ย้ายมาแปลงวัดอยู่ที่นอกชื่อว่าวัดคันธรส ก็เอาตามฉายาของครูบาเจ้าสี่หมื่นคันธรโส ครูบาเปิ้นก็สมตายนี่เปิ้นเผา เมื่อ สองพันห้าร้อยห้า ครูบาจันแก้วก็เลยเป็นเจ้าอาวาสแทนก็สมตายไป อายุได้เก้าสิบเอ็ด ครูบายานะ เจ้าอาวาสวัดหนองตองนั้นตายหนุ่มแต่กำอายุได้สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เปิ้นไปตายบ้านเกิดเมืองนอนที่ปลานหนองตองเหมือนกัน ครูบาสี่หมื่นนี่อายุได้แปดสิบสอง แปดสิบสามปี ครูบาจันแก้วเก้าสิบเอ็ดปี ไปนั่งเจริญพุทธมนต์แผ่เมตตา แก่ครูบาอาจารย์เจ้าตลอดจน ผู้ได้กึดสร้างอ้างแปลงวัด แล้วก็ฉันเพลที่หั่นก็เลยกลับ มาพักผ่อนอยู่ที่วัดที่วา อ่านหนังสือพ่องเขียนหนังสือพ่องอู้ญาติโยมพ่อง ต่อมาก็อาบน้ำอาบท่ามันค่ำมันมืดละก็เลยออกไปเทศน์ ที่วัดศาลางานศพของอดีตปลัด เปิ้นตายอายุเจ็ดสิบสามปี ก็มีลูกเต้าหลานเหลนญาติพี่น้องมาจากนครสวรรค์พ่องกรุงเทพพ่อง นครปฐมพ่องหลายที่หลายทางแก่งแหะแก่แก่งโหแก่งแค หลายคน เทศเป็นกำเมือง คนนั้นก็มาจากนั่นนั่นมาจากนั่นเพิ่นบอกให้ฟังบรรลุนก็เลยถามว่า เข้าใจก็ เทศตะกี้ เพิ่นก็บอกว่าเข้าใจครับเออแปลว่าคนเมืองไปอยู่ทางใต้ <laughs> เฮารักษาไว้มันดีนะกำเมืองนี่นะญาติโยมรักษาไว้มันดี มีครั้งหนึ่งเคยไปแอวไปทัศนาจรกับ พระเจ้าเขาญาติโยมเพิ่นจัดตัวกันไปแอว ไปตั้งประดังเบซาพุ่นนะ เอาไปปะ เขาขายแอปเปิ้ลแล้วก่อนมันก็ เขียมน้ำใจเหมือนประเดียวประเดียวนี้พอโต จะกินเท่าใด ก็เลยถามโยมคนหนึ่งเขาก็อู้กำเมืองเนาะ โยม ไม่ออก หน่วยนี้ขายอย่างใดแก่นเท่าใดนะ หลวงพ่ออยู่ไหนเจ้าโอ้เป็นคนเมืองไม่อยู่ อยู่เชียงใหม่นะ อยู่ห่างดงนะ ก็เจ้าอยู่แม่แตงอย่างนี้เนาะไปปะคนแม่แตง เลยได้ฟรี <laughs> เพราะกำเมืองเนี่ยนะ แอปเปิลเลยได้ฟรีเปิ้นถวายเปิ้นดีอกดีใจกว่า ได้ยินคำอู้คำจาเป็นภาษาพื้นบ้านพื้นเมืองภาษาท้องถิ่น เป็นว่าเมินละไม่ได้อู้เมินละไม่ได้ปะ เขาว่าปะแต่ว่าคนที่ไปนั่นมาอู้เป็นภาษากลางหมดอ่ะเนาะ บางคนก็เดาะภาษาอังกฤษตัวเอง ฉะนั้นญาติโยม ผ่านไปแต่คืนนี้เปิ้นอู้กำเมืองได้เพราะเป็นคนเมือง แล้วก็ ตะวานี้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย หนองตองก็มีฝนตกเนอะมีลมแรงเนอะอยู่ตามปกตินั่นเนอะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาเล่าสู่ญาติโยมฟัง สังคมเอาอยู่ด้วยกันเนี่ยญาติโยม แต่ว่าโอ้ถึงเรื่องการแบ่งชั้นแบ่งวรรณะ เฮาถึงมันประชัดเจนแต่ก็ยังมีอยู่ ด้วยทิฏฐิด้วยมานะ ความคิดความหันแตกต่างกันไป ยังแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอยู่ เออบ่ถ้าไปแบ่งกับญาติโยม เมินว่านานก็ไปอยู่ที่เดียวกันหมดละ แผ่นดินกบหมดก็มันก็เป็นเต้าเป็นท่านไปหมดละนะ ต้องไปแยกกันนะเนอะ อย่างสมัย เมืองอินเดียแต่ก่อนนี้คนสมัยนั้นเนี่ยแบ่งออกไปสองกลุ่มกันเลยด้วยทิฏฐิเนี่ย คือกลุ่มที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งนี่ถือว่า ตายแล้วเกิดใหม่นะ ตายแล้วเกิดใหม่ สัสสตทิฏฐิ นะแยกเป็นสองพวก เกิดเป็นอะไรอย่างในชาตินี้ ตายไปแล้วเกิดชาติหน้าก็เป็นอันนั้น อันมันถืออย่างเอกชาตินี้เกิดเป็นคนชาติหน้าก็เป็นคนชาตินี้เป็นหมาเกิดมาชาติหน้าก็เป็นหมา แล้วก็ เอกข้อเกิดแล้วจะต้องจุติแปรผันไปเป็นอย่างอื่น อันนี้ก็หันต่างกัน พวกหนึ่งว่าเกิดมาชาตินี้เป็นอย่าง ตายไปชาติหน้าก็เป็นอย่างเงี้ย และพวกนึกว่าเป็น จะต้องเป็นอย่างอื่น อันนี้ขนาดกลุ่มเดียวยังแยกเป็นสองหมู่นะ <laughs> กลุ่มที่สองนี่ ญาติโยมป้อออกไม่ออก ตายแล้วต้องสูญ ไม่ต้องมาผุดมาเกิดอีกดอก อันนี้เป็นอุเฉททิฏฐิ กลุ่มนี้ก็ยังมีความคิดอ่านแตกต่างกันป้อออกไม่ออก ข้าว่าสูญหมดนะอันนี้บอกว่าสูญหมด สลายไปหมด ว่าต้องมาผุดมาเกิดว่าต้องมาอย่างสักอย่างอะสูญหมด ไอ้พวกก็ว่าเออ มันเป็นบางอย่างนะสูญนะสูญเป็นบางอย่างบางอย่าง เนี่ยความคิดเห็นของคนเราเนี่ยญาติโยมก็ออกไม่ออกหันว่าจะได้ ตายก็จากชาตินี้ไปชาติหน้าจะเป็นจะได้ ในทางพุทธศาสนาเอานี้ ก็สอนเรื่องกรรม กรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาบ่เหมือนกัน ว่าผัวเมียว่าลูกว่าเต้าว่าคนนั้นว่าคนนี้ว่าทุเจ้าว่าโยมมันสร้างบ่เหมือนกัน สร้างบ่เต้าเดียวกัน บางครั้งอาจจะเวลาเดียวกันก็ได้ร่วมกันก็ได้ แต่มันก็จะต้องสร้างคนเดียวในจิตในใจในกาย บางคนเปิ้นมีศีลมีธรรมนักเนี่ย เมตตาภาวนาหลาย ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่อยสร้างแต่บุญกุศล คือการรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เฮาสร้างพ่องบ่สร้างหลายงื้อพ่องบ่หื้อหลายทานพ่องบ่ทานหลาย รักษาศีลก็รักษาพ่องบ่รักษาหลาย ฉะนั้นเวลาตายไปเนี่ยมันจะไปเหมือนกันยังไง เพราะบาปบุญคุณโทษที่สร้างไว้มันเหมือนกันลูกพอออกเนาะ อาตมาหันตัวศูนย์บางสิ่งบางอย่างเนอะ แต่บ่ได้ศูนย์นะศูนย์ตัวนี้คือมันไปเกิดบ่เหมือนกัน นะเกิดบ่เหมือนกัน อย่างเราเนี่ยอาจจะตายชาตินี้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชาติหน้าก็สามารถรู้ได้ ไปใจกรรมอยู่นรกก็ได้ อาจจะไปเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมก็ได้ อันดับขันธ์ปรินิพพานนั้นก็ละวหันมันจะถึงมันถึงถึง มันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของแต่ละบุคคล มาถึงข้อนี้ขอเตือนสติญาติโยมบางท่านบางคนเนี่ยมุ่งจะไปนิพพาน มีความอยากอยู่นี่มีทาง อยากจะไปนิพพาน อยากจะพ้นจากโลกนี้ อยากจะพ้นทุกข์ บ่อยากอยู่กับคนนั้นคนนี้ละเบื่อละ ก้ายละ ขอไปนิพพานบางคนก็อู้ออกมาได้ ข้าเจ้าจึงขอไปเกิดบนสวรรค์บนโลก เอบุตรเทวดาอยากนี่เป็นกิเลสนะมันได้นะ อยากนี่เป็นกิเลสนะ จะไปอยาก ปฏิบัติไปศึกษาไปปฏิบัติไป ถูกต้องตามทำนองของธรรม มันได้ถึงมันก็ตึงถึงถ้าจิตใจเขาสดใสใสสะอาดหมดจด บางคนนี่ปฏิบัติที่หันสำนักนั้นสำนักนี้ก็มาข่มเหงกัน สำนักนั้นเป็นอย่างนั้นสำนักนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นดีอันนี้เป็นดีโอ้ก็ว่านะก็ไปจะนักแล้วเนอะพอออกไม่ออกเนอะ มันจังหลงนะมันจังหลงหลงบ่ได้นะ จะไปทำจิตใจเองมัวหมองเศร้าหมอง ลองมีไผ่สักคนมาขัดเป็นโคตรเป็นเกียรติล่ะ <laughs> หาว่าเพิ่มเป็นคนบาปหนาไผ่หมูบาปหนา เกินออเนอร์ปอออกไม่ออกเนอร์อันนี้ตุเจ้า ก็คิดอย่างอี้เตือนไว้อย่างอี้เพราะมันเป็นอย่างอี้มากันหลายคนหลายท่าน ปฏิบัติไปมันจึงดีสติปัฏฐานสี่นะเนาะ นี่ไปทำไปญาติโยม บางคนก็ไปตูว่าเอ้าครูบาตัวนั้นเป็นพระอรหันต์โล ตุตัวนั้นเป็นพระอรหันต์โลตุเจ้าตันเป็นพระอรหันต์โล ตนนั้นบัดถึงบัดถึง บัดหันเอาอย่างแต่การปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแต่นั่งรับหูรับตาอย่างเดียว ขอโยมตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะมันกว้างอย่างขนาดนัก ศีลสิกขาเอาก็ผิดธรรมะเอาก็มีอ่ะโอ้ญาติโยม คนสอนอย่างใดเขาก็ละอย่างนั้นทำอย่างนั้นสิ่งที่ดีที่งาม นิพพานมีแค่เอื้อม แต่บ่ต้องไปอยากไปมันบ่ต้องไปอยากหันมันบ่ต้องไปอยากพบมัน ความอยากเป็นกิเลส ความบ่อยากก็เป็นกิเลส ฉะนั้นฝากไว้กับญาติกับโยมเนอะ ละทิฏฐิละมานะเหียน อยู่ด้วยกันจะไปแบ่งชั้นแบ่งวรรณะนะ อยู่ด้วยกรรมของแต่ละบุคคลเขาเป็นอย่างอั้นก็กรรมเขามาอย่างอั้น เขาเป็นอย่างอี้ก็กรรมเขามาอย่างอี้เอาดีเหลือเขาก็ดีแล้วโล จะไปดูถูกดูแคลนคนอื่นเนอะ อันนี้ตุลุงตุลุงก็ได้ขอบฝากกับญาติกับโยมเอาละผู้จาไปมาเป็นเวลาพอสมควร อายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร